ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดเรื่องของการสอนการใช้ fleetio นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ในที่นี้ใช้โปรแกรม Google Chrome นะครับ ดับเบิลคลิกครับ พอรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอหน้าจอขึ้นมานะครับ ก็พิมพ์กันไปนะ ดับเบิลยู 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 ดอท fleetio นะครับ ดอท คอม นะครับเอาละครับ ก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับ พอขึ้นมานะครับ เราก็เข้าไปเปิดหน้าจอเต็มจอนิดนึงครับ ก็เข้าไปที่ login นะครับ นะครับ ก็ขึ้นหน้าจอมานะครับ เราก็จะใส่นะครับ เราก็จะมีทั้งหมดสาม username นะครับ ก็จะมีดวงดี family at gmail ดวงดี family at hotmail แล้วก็ดวงดี family at yahoo นะครับ ในที่นี้ผมจะลองเข้าดวงดี family at gmail ก่อนแล้วกันนะครับใส่เรียบร้อยแล้วครับ password นะครับ ก็ใส่นะครับ โดยที่ password เนี่ยก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ login เข้าไปครับนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอของเขาเรียกว่า dashboard นะครับ หรือเป็นภาพรวมของ fleetio ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของการ login เข้า fleetio มีเท่านี้นะครับ เอาไว้ต่อกัน part สองครับ